สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปส่งขนมกันค่ะ วันนี้จะเข้าแวงใหญ่เมืองพลนะคะโหสายยาวจังเลยค่ะ วันนี้กว่าจะทำขนมเสร็จนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะโอ้มองไปมองมานี่ก็เต็มรถเจิ้นเทินเลยค่ะ ดูสิคะโอ้ยทั้งในทั้งนอกทั้งเด็กน้อยช่วยกันไปมาโอ้ยเนาะโอ้ยสุดยอดค่ะทำไปทำมาก็เหนื่อยแล้วแม่วันนี้ มันหลายๆอย่างจริง ๆนะคะนี่ ขนมออเดอร์ช่วงนี้นี่ปังมากเลยค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนดูสิคะเต็มรถไปหมดเลยค่ะนะคะ พอถึงร้านแล้วลูกค้าก็มารอรับที่ร้านค้าเลยค่ะ ดูสิคะ ลูกค้าร้านนี้น่ารักที่สุดเลยจ้าดูสิคะยังไม่จัดของเสร็จเลยลูกค้าก็หยิบไปก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปเช็คเงินได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะจัดต่อให้เสร็จก่อนนะคะ ดูแล้วเด็กๆก็ช่วยแม่ทำงานอย่างขมีขมันโอ้ยน่ารักที่สุดเลยลูกฉัน เด็กๆบอกว่าค่าแรงวันนี้ขอเป็นปลาแซลมอนสักหนึ่งตัวใหญ่ๆนะแม่โหอะไรขนาดนั้นค่าแรงวันนี้ทำไมต้องจ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแซลมอนตั้งหนึ่งตัวโหสุดยอดจังเลยแซลมอนหนึ่งตัวก็ไปประมาณ 1,800 กว่าบาทแล้วนะเนี่ยถึงเมืองพลแล้วนะคะแล้วก็ส่งอีก2ร้านนะคะ ก่อนที่จะไปท็อปกันนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่า2ร้านนี้ก็ขนมหมดเหมือนกันค่ะโอ้ไม่รู้จะทำยังไงดีออเดอร์ของสังขยาเรานี่ขายดีมากเลยค่ะ ได้รับเงินแล้วนะคะ เราไปท็อปกันเลยจ้าดูสิคะพอถึงท็อปปุ๊บนี่มาดูปลาแซลมอนตัวใหญ่ใหญ่เลยโอ้ยลูกชายฉันสุดยอดจริงๆถ้าจะเอาตัวเล็กๆนี่ก็กลัวไม่อิ่มนี่ขอเป็นตัวใหญ่ๆได้ไหมแม่โอ้ย1,800เลยนะเนี่ยมันไม่ใช่เบาๆแล้วนะไอ้หนู เป็นแบบนี้ดีไหมกล่องเล็กๆเนี่ยนะคะ กิน2คนนะลูกกินกับพี่น้ำหวานก็พอละมั้งแม่ก็จะชิมด้วยสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเอารุ่นนี้ดีไหมสรุปแล้วเอากล่องเล็กๆดีกว่า สุดท้ายแล้วก็ไปคิดตังกันเลยจ้าดูสิคะไม่มีอะไรมากมายหรอกได้แค่นี้หมด 2,000 กว่าบาทได้แบนไปบำรุงร่างกายช่วยให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะช่วงนี้เราใช้งานบ่อยมากเลยต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยจ้าเช็คของเสร็จแล้วนะคะวันหลังมีการส่งของอีกเดี๋ยวแม่จะพามาช็อปใหม่นะคะวันนี้กลับบ้านก่อนจ้า